สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 17 ถึง 31 ตุลาคม ของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีกรกฎท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้วฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวง คลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูแล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณสองคนยังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวกรกฎในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เป็นยังไงบ้างเอ่ยเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณไม่เอาแล้วไอ้ความรักที่มันเฮงโซไวความรักที่มันไม่ดีความรักที่มันไม่เห็นการเห็นแก่ตัวเนี่ยคุณรู้สึกพอแล้วฉันไม่เอาแล้วดีกว่าฉันไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนโกหกหลอกลวงคนเห็นแก่ตัวคนรักฝ่ายฉันไม่เอาละถึงฉันออกไปฉันยังไม่มีใครออกไปฉันเสียใจไงฉันก็ไม่อยากอยู่อ่ะฉันพอแล้วจริงๆอ่ะนะแต่ก่อนนี้คุณสะบักสะบอมแล้วเจ็บตัวมากๆเลยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> แล้วช่วงปัจจุบันล่ะเนาะ16 ตุลาคมเป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบัน 16 ตุลาคมคุณก็รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้ที่มีความสบายใจไม่ต้องเสียใจไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับและตอนนี้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณถือไพ่เหนือกว่าเขาด้วยนะครับตอนนี้คุณก็ไม่ค่อยอยากสนใจอะไรเขามากมายเท่าไหร่และคุณเองก็รู้ดีว่าเขาค่อนข้างมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในทางที่เขาเลือกไปหรือในพฤติกรรมที่เขาทำไปเนี่ยมันทำให้เขาค่อนข้างเจ็บตัวนะ ตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันก็ไม่สนใจเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอย่างอื่นดีกว่าเรื่องคนนู้นคนนี้ดีกว่าแต่ขณะเดียวกันคุณก็ตามดูเรื่องราวเขาอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ นะแต่คุณก็ไม่ได้อยากกลับไปนะเพียงแต่ บางครั้งบางคราวมันมีความเป็นห่วงเกิดขึ้นนะครับส่วนเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่กล้าคาดหวังคุณแล้วเนาะเพราะว่าคุณค่อนข้างปิดใจกับเขามากๆเลยฉะนั้นเขารู้สึกว่าไม่กล้าคาดหวังกับ ไม่กล้าคาดหวังไม่กล้ากลับไปหาคุณแล้วประมาณนี้เกิดขึ้น เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอาละมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันเนาะคุณเองก็ไม่อยากกลับไปแล้วคุณรู้สึกขยงแล้ว <laughs> ขยงแล้วก็ไม่เอาแล้วแล้วก็ไม่อยากรับความรู้สึกดีๆจากเขาเลยไม่อยากรับอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะคุณรู้สึกว่าฉันเองมีทางเลือกใหม่แล้วฉันมีทางเดินอื่นใหม่แล้วนะบางคนมีเริ่มพูดคุยกับคนใหม่ๆแต่นี่คือส่วนน้อยเนาะส่วนน้อยนี่ที่มีการไปเริ่มคุยกับคนใหม่ๆแต่ส่วนมากเนี่ยคุณมองว่าฉันเองต่อให้ไม่มีใครฉันก็มีความสุข มีทางเดินได้นะอาจไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือรอคนใหม่ที่เข้ามาในอนาคตฉันก็มั่นใจว่าฉันต้องเจอคนที่ดีมีทางมีเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คุณเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะคุณรู้สึกไม่เอาแล้วคนนี้ไม่อยากให้กลับมาแล้วเพราะคุณยังมองว่าเขาเองยังเป็นพวกโกหกกล่อนเห็นแก่ตัวอยู่เลยนะครับ และเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองในใจลึกๆเขาค่อนข้างเสียดายแหละเพราะเขารู้ว่าคุณมอบใจให้เขาจริงๆแต่ตอนนี้เหมือนเขามองว่า ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเพราะคุณเดินค่อนข้างเดินห่างออกจากเขาไปแต่บางครั้งบางคราเขาเองก็อยากรั้งคุณไว้อยู่เนาะแล้วบางครั้งบางคราเขาอยากใช้แผนการ อะไรต่างๆที่เขาคิดได้เนี่ยเพื่อดึงรั้งคุณเอาไว้แต่เขาก็ไม่กล้าหรอกเขาได้แต่คิดได้แต่มองคุณอยู่ห่างๆแล้วก็มองคุณด้วยความปรารถนาดีว่าถ้าคุณจะไปแล้วก็ขอให้ไปเจอคนที่ดีแล้วกันเขาเองก็ขออยู่ตรงนี้แล้วกันแล้วมองคุณอยู่ห่างๆนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่17ถึง24ตุลาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่25ถึง31ตุลาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู17ถึง24ตุลาคมกันเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ชาวกรกฎค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินหรือเรื่องส่วนตัวที่เข้ามาค่อนข้างเยอะมันทำให้คุณค่อนข้างวุ่นวายในเรื่องเหล่านี้ไม่ไปโฟกัสอะไรเขาเลยส่วนเขาเองก็รู้สึกค่อนข้างมองคุณอยู่ห่างและรู้สึกท้อใจแล้วก็รู้สึกว่า คุณคงจะต้องปล่อยให้คุณเดินจากไปแล้วจริงๆนะครับนะแต่บางครั้งบางคราเนี่ยเขาก็มีความโกรธคุณขึ้นมาเหมือนกันว่า มันก็ไม่ใช่ความผิดเขาแค่ทีเดียวนะมันก็มีเธอด้วยนะที่เคยเมื่อมันก็มีคุณด้วยเนาะที่คุณเคยทำไม่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมาเหมือนกันในบางจังหวะเนาะแต่ช่วงนี้คุณไม่ค่อยสนใจหรอกคุณรู้สึกว่าตอนนี้ฉัน happy แล้ว นะฉัน happy เรื่องการงานการเงินหรือส่วนน้อยบางคนไป happy เรื่องคนใหม่ๆนะคุณก็รู้แหละว่าเขากำลังทุรนทุรายอยู่แต่คุณก็ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ระหว่างวันที่ 25ถึง31ตุลาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง25ถึง31ตุลาคมเนี่ยนะครับช่วงนี้ประมาณ 50% เลยอะครึ่งครึ่งต่อครึ่งเนาะคุณเองอาจจะมีการติดต่อหรือได้มีโอกาสพูดคุยหรือพบเจอเขาเกิดขึ้นนะครับ แต่อีก 50% ที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นการกดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์มีการสื่อสารกันทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นนะครับแต่ไม่ว่าจะสื่อสารทางใดทางใดทางหนึ่งขึ้นน่ะคุณจะทำเหมือนเฉยๆ เหมือนคนรู้จักไม่ได้มีความสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรพิเศษทั้งสิ้นนะครับมันทำให้เขารู้สึกว่าค่อนข้าง คุณมาเล่นเกมกับเขาหรอทำไมคุณทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆคุณเองก็ไม่ได้เล่นเกมหรอกแต่เพียงแต่ว่าคุณจะทำให้รู้ว่าฉันเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอแล้วนะฉันเฉยๆฉันไม่ได้แคร์ฉันไม่ได้อะไรกับเธอแล้วทั้งสิ้นนะครับแล้วฉันเองก็จะพร้อมที่จะปล่อยมันคุณเหมือน ฉันเองก็จะพร้อมที่จะไม่สนใจคุณเหมือนกันเขาเองมาพอโดนทำอย่างนั้นเขาก็รู้สึกว่า ในเมื่อคุณทำอย่างเงี้ยเหมือนไม่ได้แคร์ไม่ได้อะไรเขาแล้วเนี่ยเขาเองก็จะไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเหมือนกันนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ